โดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีได้ออกมากล่าวแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกตกที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีทั้งสามลำพร้อมเปิดเผยว่าจากการได้พูดคุยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกก็ทราบว่าสองลำแรกนั้นสาเหตุที่ตกเป็นเพราะสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศไม่เอื้ออำนวยขณะที่ลำที่สามซึ่งก็เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบเบลสองหนึ่งสองตกเมื่อเช้านี้เป็นเพราะว่าเครื่องยนต์ขัดข้องนักบินจึงพยายามนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินนายกรัฐมนตรีบอกอีกครับว่าเฮลิคอปเตอร์รุ่นเบลสองหนึ่งสองเป็นรุ่นที่ใช้อยู่เป็นประจำโดยตนและผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างก็เคยโดยสารส่วนการจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์ใหม่ต้องดูถึงความเหมาะสมและความเป็นจริงของงบประมาณสำหรับภารกิจลำเลียงศพที่ยังไม่แล้วเสร็จนั้นก็ขอให้ทุกฝ่ายใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้นและสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือการให้กำลังใจแก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ครับ
ก็ก่อนอื่นก็แสดงความเสียใจนะครับกับทั้งครอบครัวแล้วก็หลายๆคนที่เกี่ยวข้อง ผมได้คุยกับท่านผบทบนะครับ มันก็เป็นอุบัติเหตุ แล้วก็ท่านก็ยืนยันกับผมว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนักบินนะครับ ก็ใช้แล้วก็ปฏิบัติภารกิจอยู่เป็นประจำ การจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเราก็ทางกองทัพเองเขาก็พยายามที่จะดูตามความเหมาะสมนะครับ แล้วก็ต้องดูตามสภาพความเป็นจริงของงบประมาณด้วยครับ